สวัสดีทุกคนผม Nut Nichanut เอง และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิป Christmas Fair 2021 at ACT หรือว่างาน Christmas Fair ที่อัสสัมชัญธนบุรีนั่นเอง ในคลิปนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นก็ไปชมกันเลย Let's go ซึ่งโดยปกตินะฮะในกิจกรรม Christmas Fair เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจะจัดในทุกๆวันที่ 24 ธันวาคมของทุกปีหรือว่า Christmas Eve นั่นแหละครับโดยปกติเนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนทุกระดับชั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมงานนะฮะรวมถึงคนนอกด้วย แต่ในปีนี้เขาจะจำกัดเอาไว้ แค่ไม่กี่ระดับ ซึ่งม.5 ก็เป็นหนึ่งในระดับที่โชคดีที่เขาอนุญาตให้จัดงานได้นั่นเอง แต่ก็จะมีแต่พวกร้านขายของที่ขายข้างนอกนะครับที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาขายในกิจกรรม เพราะว่า โรงเรียนเขาจะจำกัดเอาไว้ในเรื่องของ เพื่อเป็นมาตรการป้องกันโควิดนะครับเขาก็เลยต้องจำกัดเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดการระบาดของโควิด -19 ในโรงเรียน เขาก็เลยต้องมีการจำกัดไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้มากเกินไปนั่นเอง ซึ่งนี่แหละครับก็คือเป็น ข้อมูลคร่าวๆของกิจกรรมคริสต์มาสแฟร์ของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะฮะ แต่โดยปกติเนี่ยก็คือเขาจะให้นักเรียนเนี่ยใส่ชุดพละนะฮะ แต่วันนี้คือผมใส่ชุดผิดมาครับ ก็เลยออกมาเป็นชุดนักเรียนแทน <laughs> วันนี้นะฮะปกติก็จะไม่มีเรียนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นวันที่มีกิจกรรม แต่ว่า พอดีว่าปีนี้ก็ เป็นปีที่แบบแปลกๆนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้น2คาบเช้าก็ต้องเรียนเหมือนเดิม เสร็จแล้วพอเข้าคาบที่3ก็ค่อยไปเข้าร่วมกิจกรรม เดี๋ยวจะเป็นยังไงน่าสนใจยังไงก็ไปชมกันเลย คือบรรยากาศของซุ้มต่างๆที่น่าจะจัดงานกันนะครับ น่าจะเตรียมจัดงานกัน ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าซุ้มปีนี้มีน้อยมาก มีแค่ตรงสองข้างสนามฟุตบอลนั่นเอง ผมต้องบอกเลยว่าซุ้มปีนี้เป็นอะไรที่น้อยมาก น้อยกว่าปีก่อนๆไปเยอะเลย แต่อย่านับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้จัด ซึ่งในเมื่อตอนนี้ยังไม่มีกิจกรรมนะฮะ ก็มานั่งรอกันในห้องก่อน ซึ่งดูบรรยากาศในห้องสิครับ เงียบเชียบไม่มีใครเลย ถึงแม้จะบอกว่าวันนี้มีเรียน2คาบแรกก็ตาม โอ้โห สุดยอดไปเลยยกนิ้วให้
นั่งเรียนอยู่ในห้อง เขาก็แจกอันนี้มาเป็นชิฟฟ่อนของร้านเค้กฟู ก็เอาไว้เป็นมื้อเช้าอะเนาะ
ครับทุกคนต้นคริสต์มาสอันนี้แหละครับที่ผมบอกไปเมื่อคลิป1วันที่โรงเรียนนั่นแหละครับว่าสาเหตุที่ว่าผมไม่สามารถอยู่โรงเรียนนานได้ก็เพราะว่าเขาจะมาเปิดไฟกันที่ต้นคริสต์มาสนี้แหละครับซึ่งเขาก็จำกัดคนเข้าทำให้ไม่สามารถที่จะอยู่นานได้นั่นเอง ก็ตรงนี้นะครับที่เขาจะจัดพิธีเปิดกัน ซึ่งคือผมไม่ลงไปนะ เพราะว่า คนมันเยอะอะครับ พอคนมันเยอะแล้วมันก็แน่น และส่วนมากมันก็เป็นพวกมอต้นอะไรพวกนี้ด้วย ก็เลยคิดว่าไม่ลงน่าจะดีกว่า ยกเว้นแต่ว่าเขาจะให้ลงนะครับ ตอนนี้ก็คือมานั่งกันอยู่ที่คาเฟ่นะฮะ เพราะว่าตรงพื้นที่ที่เขาจัดพิธีเปิดกันอยู่อะเขาเหมือนจะจำกัดคนเข้าด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้คนมันเยอะมากตรงนั้นนะครับ ส่วนตรงซุ้มที่ปกติจะต้องไปลงไปเดินเนี่ยก็ตอนนี้เขายังจัดกันไม่เสร็จก็เลยยังเดินลงไปไม่ได้ คนที่จะลงไปคนที่เห็นลงไปเนี่ยนะครับ ก็ เป็นคนที่มาช่วยจัดซุ้มฮะ ซึ่งไม่ใช่ผมไม่ใช่คนที่นั่งรออยู่ตรงนี้แน่นอน นี่ก็จะเป็นซุ้มอาหารของจากอาคาร Golden Jubilee ที่ผมเคยขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนั่นแหละครับ ก็ย้ายมาขายกันตรงนี้แทนเพราะว่า ตอนช่วงคริสต์มาสเนี่ยปกติเขาก็จะพยายามปิดตึกเท่าที่ มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยเหตุผลอะไรนะฮะที่ปิดตึก แต่ก็นั่นแหละครับเขาก็จะมาย้ายกันมาขายตรงอยู่ข้างหน้ากันแทน แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะมีของแบรนด์ข้างนอกด้วยนิดหน่อยถ้าผู้ปกครองเชิญมานะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของโรงเรียนของนักเรียนซะส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นของศูนย์การเรียนรู้นะฮะ นี่ก็คือเป็นส่วนของหน้าตึกอาคารรัตนบรรณาคารนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าของขายตรงนั้นอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่า ส่วนมากก็จะเป็นของโรงเรียนของโรงอาหาร แล้วก็ของที่นักเรียนเนี่ยมาจัดกันนะคะ แล้วก็นี่ระหว่างเดินผมได้เจออันนี้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นไอติมฟรีนะครับ เขาเอามาแจกฟรี ซึ่งอันเนี้ยคือขายข้างนอกกันเนี่ย ราคาค่อนข้างแพงพอสมควรเลย แต่นี่เอามาแจกฟรี โอ้โห ดีจริงๆ ไม่รู้จะดีอะไรขนาดนี้ <laughs> ตอนนี้พิธีเปิดก็เสร็จไปแล้วนะครับ นั่นก็ถือว่าซุ้มต่างๆก็สามารถเปิดได้แล้วผมก็สามารถเข้าไปถ่ายตรงบริเวณนั้นได้แล้วนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะว่าตรงนี้มีเกมมีซุ้มอะไรน่าสนใจบ้าง ก็เพิ่งไปต่อคิวแลกคูปองมา ก็จะได้คูปองมาแบบนี้ นั่นเอง ซึ่งเขาก็จะใช้คูปองเท่านั้นนะครับ ไม่มีการใช้เงินสดทั้งนั้นนะฮะ ผมก็เพิ่งไปแลกกับกระสุนหัวจุกก๊อกมานี้นะครับ ก็จะมาต่อแถวเล่นเกมยิงปืนนั่นเองที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ7 นัด 10 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าก็ สมเหตุสมผลกันอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีจุดแลกรางวัลนะฮะ ก็ใครที่เล่นเกมอะไรพวกนี้มาเสร็จแล้วได้คูปองรางวัลมาเนี่ย ก็จะสามารถมาขึ้นรางวัลได้ตรงนี้นั่นเอง เมื่อกี้ก็ต่อคิวตั้งนาน สุดท้ายไม่ได้เล่น เพราะว่า ผมขี้เกียจรอครับ ไอ้ที่ผมที่เหลือที่ซื้อมาน่ะก็ให้คนรู้จักไปแทน แล้วผมก็มาเดินเล่นต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตึกอัสสัมชัญนะครับ คนก็ยังเยอะ เหมือนเดิมทุกปีเลยนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็คือเขาเล่นจับปลากันอยู่นะครับ นี้ก็เป็นของรางวัลใหญ่ของปีนี้ในสำหรับ ฉลากคริสต์มาสนะครับ ใครรู้จักฉลากคริสต์มาสบ้างเอ่ย ผมว่าเด็กที่เรียนอัสสัมต้องรู้จักทุกคนเลยครับ เด็กอัสสัมคนไหนรู้จักสลากคริสต์มาสบ้างครับ ผมว่าต้องรู้จักกันแน่ๆแหละครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมซื้อมา 9 ปีผมเกลือทุกปีครับ ไม่เคยได้อะไรเลย แม้แต่ตุ๊กตาตัวเดียวก็ตามหนอ สำหรับบริเวณตรงนี้ในปีนี้ก็มันจะเงียบนะครับ เพราะว่า เขาไม่มีกิจกรรมอะไรจัดตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่เขาเอารั้วเนี่ยมาตั้งเอาไว้ด้วย อย่างที่เพื่อนๆเห็นอะไรแถบสีขาวๆนั่นแหละครับ นั่นแหละครับรั้ว ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย จะเวลาจัดกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะมาจัดกิจกรรมกันตรงนี้ มีซุ้มต่างๆมากมาย ส่วนมากเป็นซุ้มจากนอกโรงเรียนนะครับ มาตั้งไว้ตรงนี้ ซึ่งในปีนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ โล่งโจ้งไม่มีอะไรเลย ซึ่งถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศของคริสต์มาสแฟร์เมื่อปีก่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขึ้น insert ไว้ให้เลย
ไม่มีอย่างอื่น
วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม Nut Nichanut ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออภัยสำหรับความกล้องสั่นนิดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ใจเจียน